สวัสดีครับผมมาพบกับเย็นวันพุธที่เท่าไหร่วะสิบสาม สิบสาม สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ใครไม่กินอาหารทะเล แต่เรายังกินครับผม ก็เป็นกุ้งไซส์เล็กๆ กิโลละสองร้อย ซื้อมาไม่ถึงโลหรอกครับ ห้าหกขีดนี่แหละ เอามาพอดีอายุเยอะแล้ว กินคงกินข้าวอะไรตอนเย็นมันก็ไม่ค่อยจะย่อยอะนะ หรือไม่รู้จะกินอะไรแล้ว ผัดหมูผัดหมูกินเกือบทุกวัน เริ่มกินอาหารเจแล้ว จำเจ <laughs> ก็เลยลองเปลี่ยนมั่ง เปลี่ยนบรรยากาศดูมั่ง เออ กุ้งก็สดดีครับ ดูดิ ตาใสแป๊วเลย แล้วก็ เฮ้ย อะไรวะนั่น หมู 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 สัน ไม่แน่ใจว่าสัน สัน สันในหรือเปล่า นี่โลร้อยหกสิบก็ซื้อมาครึ่งโล นั่นก็เป็นกุ้ง ได้เยอะอยู่นะ หกขีดเนี่ย รวมกันกับที่ นอนเรียงรายอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนน้ำจิ้ม สูตรพิเศษครับ ทีเด็ดคนเดียวครับผม พิสดิษการลาบครับผม เจ๊งไปแล้วนะครับ เจ๊งแล้วจ้า เราเจ๊งกันลาบ ก็ได้เจ๊งไปสมใจแล้วนะครับ <laughs> สูตรนี้เด็ดมากเลยครับผม โอ้โห บ่เด็ดจังได้ขวนบักพริก บ่เอา บ่เด็ดออกบางที เจ้ากินได้ <laughs> นี่ครับ น่าจะเป็นหอมทอดครับ หอมเจียว หอมเจียว เขากินไว้กินกับ อ่า หอยเชอรี่ ไม่ใช่แล้ว หอยนางรม นั่นแหละ นั่นแหละ แล้วก็เมี่ยงปลาเผานะ แซ่บอีหลีจ้า ส่วนนี้ โอ้โห ใหม่จากรถสดจากสวนจ้า สดคักสดแน่ครับผม สดคักก็เจ้าของซ่องอีก <laughs> อันนั้นเป็นข้าวปุ้น ขนมจีนเส้นนุ่มจ้า เขาจะมากินละสไตล์เมี่ยงเนาะ อันนี้มือผู้ช่วยผมนะครับ ครับผมบ่ได้มาอวดมาอ้างอย่างนี้นะครับเนาะ ก็โดนๆกินเทื่อนึงกัน บ่แม่นว่าย้านอาหารทะเล บ่มีเงินซื้อ ซั่นดอกวะ <laughs> นี่มันก็บ่ได้แพงครับ มันก็ราคาเนาะ เดือนหนึ่งกินเทื่อสองเทื่อบ่นั่นดอกมั้งดอก เออ ตายไปก็มันเผาแล้วก็ใส่จาน ใส่ถ้วย ใส่ชาม ใส่พาไว้ให้หน้าโลง มันก็บ่ได้กินดอกครับเนาะ มีชีวิตอยู่อยากกินอันใดก็พอ พอสู้ซื้อได้ พอสู้ได้ก็พอได้มัน พอได้แซ่บนำ นำไทบ้านเพิ่น แซ่บนำบ้านนำเมืองเพิ่นเนาะครับเนาะ อืม แล้วก็สอง อายุเริ่มหลาย แข้วก็เริ่มบิ่นเด้คนเฮา ผมสังเกตพ่อกับแม่ผม <coughs> ห่วย บ่ได้นินทา เป็นหยังก็ต้อง <laughs> หรือมี หรือมีคนนินทาผมเนาะตอนนี้ นั่นแหละครับ อยากกินหยังกินบ่ได้เด้ ซื้อหยังไปฝากกับ เป็นห่วงว่าบ่มีแข้วมีหยัง ทุกมื้อนี้ซื้อของไปฝากต้องเรียก ต้องเรียกตัว เรียกแนวเพิ่นกินได้ ครับผม นั่นละ อายุหลายมาแล้วเห็นบ่ เห็นลูกกินก็มีแฮง มันมีความสุขเพิ่นน่ะเฮ็ดให้ลูกกิน แต่เจ้าของบ่มีแข้วแล้ว ผมก็เลยคิดว่า ห่วย สามแปด ย่างสามเก้า ปิ้งสี่สิบ ต้มสี่สิบเอ็ด เฮ้อ <laughs> มั่วแล้วผม นั่นละ นั่นละ กะเฒ่าแต่แข้วแอวยังดีจั่งเพิ่นว่านั่นล่ะครับผม แม่นหยังหัวเราะหยัง <laughs> ครับผม ก็นั่นล่ะ ซ้ำมีเฉียวหยามเนาะครับเนาะ อันใดแซ่บก็จวดกันเบิ่ง ส่ำนี้ล่ะครับผม เว้าหลายยายห่าง มันเริ่มสุกแหน่แล้ว บ่ซั้นผู้ซอยผมสิเริ่มบ่พอใจผมแล้วว่าผมบ่เฮ็ดซอย ครับ ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิต มีความสุข ขอให้ทุกคน อ่า ประชาชนคนไทย พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกสุผู้สุคนนะครับเนาะ อ่า จงผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปพร้อมๆกันเนาะครับผม เราจะทำตามสัญญา บ่แม่นแล้วครับผม สวัสดีครับ เชิญแซ่บกับอาหารเย็นนะครับเด้อ